ตุ้มมา ปุ้มมา ตุ้มปัง skin ใหม่ไวโอเลตโนบาระ ไม่มีตังค์อะมีอยู่ศูนย์คูปองอะ ROV ไม่มีตังค์แต่มีใจอ่ะ หมดตัวและใจยอม ยกให้เธอเป็นจอมขวัญ อ่าอ่ามาดีๆแล้ว โอเคครับ อยู่กันในเกม ROV นะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเล่นเป็น carry นะครับ เป็นทางด้านของ Violet นะครับ แต่เป็น skin เอช โอ เค นะครับ เออซึ่งมันเป็น skin เก่าแหละ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถึงเราจะไม่มีตังค์ซื้อโนบารัสเนี่ยเราก็มาเล่นนะ skin Violet แทนได้นะครับ โอเคครับ เหมือนจะได้ชนเลนกับคุณพลี่นะครับผม นั่นเองนะครับ โอเคครับ คนอื่นเขาต้องเริ่มตี creep ผมไม่สนผมตีนกก่อนนะฮะ อย่ามายุ่งกับฉันนะยอมฉันตีนกอยู่นะ เออนะเออลามปามแล้วเฮ้ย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 อ้าว เอาสมัดสบอไม่มีหรอกไสยเวทอ่ะ มีแต่ลูกตะกัวเนี่ยไสยเวทลูกตะกัวรู้จักเปล่าลูกตะกัว you know ลูกตะกัว you know ลูกตะกัวไสยเวทลูกตะกัว นี่คือผลของการมาแย่งนกคนอื่นนะครับผมโอเคครับผมดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะเลเวลตามยอนนะครับอยู่หนึ่งเลเวลนะครับงั้นเราขอทำการนะครับเคลียร์ creep กองนี้เสร็จแล้วเราจะไปทำการนะครับ ตีมอนนะครับป่าตัวเล็กตัวหนึ่งนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเคลียร์ creep แป๊บหนึ่งโอเคครับพี่ชายไนเจลเราขอซื้อเป็นดาบคีนะครับโอเคไปตีฮะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวลิงวัดหนังมาได้ไงเนี่ยน้องเฮ้ยมาได้ไงอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาได้ไงครับขอเก็บค่าเช่าที่นะครับมาทำไมครับมาทำไมครับเรียบร้อยครับคำสาปลิงโดนไปแล้วนะครับผมลงไปเลยแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนไทยคนไทยคนไทยใจเย็นครับคนไทยใจเย็นครับถึงเป็นเทพาอาทิตย์ก็ต้องใจเย็นนะครับ แต่จังหวะเนี่ยก็มาเหอะเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะมาเถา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 ะ มาเถอะครับพี่ชายเอ้าเขาไม่เรียกว่าลุมนะครับมันตาย่าไม่ได้เรียกว่าลุมนะเขาเรียกพลังมิตรภาพนะครับอ่ะเห็นบ้านหนีเลยเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะไปแล้วจู้ไปแล้วจู้ไปแล้วจู้ อุ้ยดูเหมือนว่าพี่ชายซานิสเนี่ยเขากำลังแอบแซบกระปอมยักษ์เนี่ยนะครับไม่เป็นไรครับขอแจมด้วยนะครับ นี่ครับโอเคครับเรามาตีครับกระปอมตัวเขียวนะครับกระปอมตัวเขียวนะครับโอ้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 ใจเย็นเย็นครับใจเย็นเย็นนี่แบบลาดได้ไงอันนี้ถือว่าเราเจ้ากันแล้วนะยอนที่นายมาลาดนกชั้นตอนต้นเกมเนี่ย เข้าสู่ช่วงสี่นาทีครับดูเหมือนว่าเลนบนเนี่ยจะมีประเด็นกันนะครับผมถามว่าเราเป็น carry เนี่ยเราควรทำอะไรครับผมเราควรนะครับ อยู่เฉยๆครับเกาะเลนไปนะไม่ต้องไปสนใจนะครับผม อย่าไปคงอย่าไปเครียด อย่าไปสนใจ อย่าไปสนอย่าซีเรียสมึงมันน้ำลาย <laughs> พอกันพอกันโอเค เดี๋ยวเราจะทำการนะครับตีป้อมกันนะครับผมนะครับเราตีป้อมไม่สนคนนะครับคติของเราก็คือป้อมต้องมาก่อนนะครับ แต่นี่มันเริ่มน่ารำคาญแล้วนะครับผมเดี๋ยวมึงโดนไสยเวทผมไสยเวทนะครับ นี่คือไสวาซิมีกันเรื่อยไปใส่วาซิบอถึงกา และตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าป้อมฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะจะแบบโดนถลุมเละเลยนะ เออวิวิพฟ้า yes sir yes sir อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นๆครับใจเย็นๆอ้าวเอาไม่เอาไม่ตีผมก็ตีเองแล้วกันนะอ้าวอ้าวโอเคครับ ได้ buff ฟ้าเป็นที่เรียบร้อยครับ อุ้ยอุ้ยตีป้อมก่อนละกันครับ ป้อม everything อ้าวอ้าวเลือดน้อย เลือดน้อย เลือดน้อยเอา flicker เลยครับ แล้ว ultimate ครับผม โอ้โหไม่ตาย เสีย flick ฟรีๆเลย แต่นี่ครับ นี่ครับที่ระบายอารมณ์นะอย่าหนีดิอย่าหนีดิอย่าหนีดิไอ้ไอ้ไอ้ อุ้ย buff แดงเกิดตี buff ดีกว่า และดูเหมือนว่าตอนนี้เลนกลางนะตอนนี้จะโดนลุมนะครับ ซึ่งเราเป็น carry ที่ดีต้องทำการไปล้วง support เขานะครับผมนี่เป็นหน้าที่ของ carry นะครับ เราต้องเดินตามติดนะครับ ผมไม่ได้หิว kill นะ ผมไม่ได้หิว kill นะ นี่ผมไม่ได้หิว kill เลย เชื่อผมสิทำไมคุณทำหน้าอย่างนั้นล่ะ ผมไม่ได้หิวนะ ให้ภาพมันเล่าเรื่องนะ เออ อุ๊ย buff อันนี้คือซันนี่เขาให้ผมนะ ผมไปคุยกับเขาผ่านโทรจิตมาแล้ว เขาบอกเขาให้ผม อุ๊ย ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะทำการขึ้นบ้านอยู่แล้วครับผม ซึ่งถ้าเราเป็น carry ที่ดีเนี่ย เราควรจะไอ้แค่เสียงไก่มันขันอะไรตอนบ่ายโมงวะเฮ้ยไอ้ไก่ขันบ่ายโมง โอ้โหโอ้ไก่บ้านนี้ตื่นสายน่าดูนะ อือหือโอ้ขันอีกแล้ว โอเคโอเคโอเค ตอนนี้เราก็รีบจบบ้านไปนะครับผมไม่ต้องไปสนใจไอ้ไก่ที่มันขันนะครับ โอเคครับ ตีจบบ้านไปแล้วก็เป็นชัยชนะของไวโอเลตอือหือยังไม่หยุดขันอีก แล้วจับทำต้มไก่เลย